ออฟออฟไอ้เหี้ยที่ใช้ออฟ
ก็ขอโชคดีเลยประมาณนั้นมั้ง แต่วันนี้ผมแปลไม่ค่อยได้นะ
ทำไมกูกูสงสัยว่าทำไมมันไม่มาเอกูอยากรู้เพราะกูเอเคลียร์
อ๋อห้องใช่ไหม เออพวกเราจะเล่นไทยปริศนานั่นเอง เอาไปแล้ว โอ้โห
เอก็เคลียร์มาโห
เออจะเป็นแบบดีอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเคนะพวกเราจะขอเวลาหน่อยนะก่อนจะเริ่มโชว์ เออแน่นอน ขอบคุณ ขอบคุณ เออ ขอบคุณที่อะไรวะเนี่ย
ไหนบอกรอบนี้ชนะไงวะ
จบรายการเจสันบูอยู่ผมเจสันบูคนเดิมนะครับ เมื่อกี้ตัดแล้วก็มาเริ่มต่อเลยดีกว่านะอันนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเลย ฮ่าฮ่าฮ่าขำเหี้ยละ
ซ้าย
ฉันทำได้ ฉันจะสามารถ เอ้ยยังไง ฉันทำได้ ฉันสามารถรักษาที่นี่เอาไว้ได้ใช่ไหม แล้วเธอไม่คิดได้ไงว่ามันเร็วเกินไปที่จะมาดีใจอ่ะ เออ ก็จริงนะ ยังไม่ได้ตังค์ไงนี่หว่า เออ
แม่งก็นำอยู่ดีไอ้โง่แม่งก็ไม่คิว
เฮ้ยเฮ้ยดิ้นเร็วไปไหน โอ้ ฉันลืมไปสนิทเลย ฉันน่าจะให้พวกเขาจ่ายตังค์ก่อนนี่นาน ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเจนก่อนนะ โอเคนะโมซี่
เออ
เซาพูดถูก ถ้าแกวางแผนไม่ดีแกจะไม่ได้อะไรเลยนะเว้ย
โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะต้องวางแผนให้ดีเลยประมาณนั้น
กูกลับกันไอ้สัส
เยี่ยมไปเลย เอาล่ะ ขอบคุณที่ช่วยนะ พวกเราจะคอยดูนะ ถ้ามีอะไรช่วยก็บอกมาแล้วกัน
กูบอกแล้วว่าสองเจ็ดห้าไอ้สัส
โอเค เซฟเลยจ้ะ โอเค ต่อไปเราต้องไปทำอะไรว่ามันบอก
เป็นไงกูทาย
เราต้องไปหาอุปกรณ์ฆาตกรรมเหรอ
รัดบีอ่ะไม่ไม่มีใครรัดบีรัดบีไม่ชนะทุกรอบ
ก็ลองไปเดินนอกจากห้องนี้เลยแล้วกันห้องห้องที่เราอยู่ใช่ไหมเนี่ย จะมีของอะไรบ้างเนี่ย มีแต่ที่นอนที่ไว้นอนหลับ <laughs> ไปไหนละ
บอกให้รัดบีโอ้
อืม โอเค หาต่อไป
แม่งแพ้แล้วรอบเนี้ยมีไอโรเบิร์ตกับไอ้ม่วงอ่ะ
ตู้ โอ้ อะไรวะเนี่ยฉันควรจะเอาไอ้นี่ไปใช้
แม่งแม่งแพ้แล้วกู
นี่แหละหน้ากากน่า น่ากลัว น่ากลัว มันน่าจะเป็น
เว้ยแม่งกดเจอแต่คนกาก
สิ่งที่ดีสำหรับการฆาตกรรม ต่อไปก็คงจะเป็นอาวุธเหรอ นะฮะ คงต้องไปหาห้องอื่นใช่ไหม ห้องแรกนี่ห้องของ
เล่นคนเดียวแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ ห้องเอาสองคนนี้ นี่ไม่ ไม่มีอะไร โอเค จ้องทำไมเนี่ย
โรเบิร์ตแม่งทำเหี้ยอะไร
งั้นมาดูห้องนี้แล้วกัน ห้องนี้ของใคร อ๋อ ห้องซอกกับเปเปอร์ มองซ้ายมองขวา มันน่าจะมีของที่เหมาะสมกับการเป็นฆาตกรสิ
เหี้ย เลยสัตว์
เอาให้หาเหรอ เอ๊ะ อะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ย ไม่ใช่เป็นได้ไงเนี่ย เฮ้ย เนี่ยไม่ได้นะ เอาอะไรวะ เฮ้ย ยังไงมันก็ต้องเป็นมีดปลอมอยู่แล้วไม่ใช่หรือไงอ่ะ
มันมายืนซ้อนเนี่ย
แต่นี่มันเหมือนอาวุธของฆาตกรเลย
โอ้
เอาล่ะ ต่อไปมันจะเป็นเลือดปลอม หมดแล้วใช่ไหมโอเคงั้นออกจากห้องนี้กัน
ไอ้โรเบิร์ตมันทำอะไรของมันวะเนี่ย
เลือดปลอมมะเขือเทศปะอะไรพวกนั้นเราไปดูที่
ไอ้โรเบิร์ตมันยิง
ร้านขายของสิวิ่งได้นะกดชิปวิ่งไม่ไม่ได้กดเลยอยากเดิน เฮ้ยนายพอมีเอ่มซอสมะเขือเทศหรืออะไรที่เลือดปลอมบ้างไหม
ก็สิบบาทเก็บเอาดิครับ
แน่นอนแต่ว่าเธอต้องจ่ายนะ เอ้ยช่วยหยุดหยุดหน่อยได้เป็นเรื่องไงนี่เพื่อนนายนะเว้ย
เอาก็เซียนมากแต่กูไม่ได้สองสามร้อยดีกว่าไอ้
โคเซียฉันคงให้เธอไม่ได้อะ เออก็ได้ก็ได้มีทางเลือกดีกว่า
กูก็เก็บหมดทั้งทีมเลยไอ้เหี้ย
มีห้าบาทแม่ง โอเคมาซื้อเลือดปลอม ขอบคุณมาก เออโชคดีนะ
เออสักร้อยห้าสิบสองร้อยกูก็เก็บแม่งหมดทีมแล้วแหละไอ้สัส
เอาละ อืมอะไรวะ ดังนั้นทุกคนตกแต่งให้ดีให้มันดูดีซะหน่อยอะนะ อ่ะลองไปดูที่ห้องหลังเตาผิงสิอ้าวมันมีห้องลับด้วยเหรอ โอ้เยี่ยมเป็นความคิดที่ดีเลย อ้าวมันมีเนี่ยเหรอทางลับเหรอ
แพ้ เนี่ยกูตายเพราะไอ้โรเบิร์ตแหละไอ้เหี้ย
โอ้โห มืด อะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
แพ้แพ้เพราะแม่งแหละ
อ้าวกดไปแล้ว เฮ้ยไฟดับโมซี่เธอลืมจ่ายค่าไฟหรือเปล่า เออโทษทีฉันผิดเองแหละ โอ้ยตายซะนะ
ดูแพ้เพราะแม่งอ่ะ
โอเค
ดูแพ้เพราะแม่งไอ้ควาย
ได้ของครบแล้วใช่ไหม อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกอะไรอะ
เออไอ้ควายเอ้ย
ตู้เซฟอะ A B
แม่งเอาซุดยิงกูเลยเหี้ยเรียกกูเหลือสิบสี่เลยไอ้เหี้ยโรเบิร์ตอ่ะ
ยอมแพ้ยอมแพ้เอ้ย
เว้ย
ไม่นี่มันคือตู้เซฟอะไรต้องเปิดให้ได้ดิ A N D ไม่เกิดขึ้น
ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้ไอ้ม่วงกับไอ้
มันคือตู้เซฟอะไรไม่รู้แต่ผมว่ามันน่าจะสำคัญป่ะ B B
ม่วงไม่เล่นเองเองไอ้สัส
T พอเฮ้ยยอมแพ้ ก็ยอมแพ้ละ
ก็แม่งยูไงตัดไอ้ม่วงไปเอาฝรั่งคนหนึ่งมาที่แบบแม่งแบบพอประมาณแม่งก็ชนะแล้วเนี่ย
อ้าว ต้องดูอะไรกันอะ empty ว่างเปล่า ฮะที่กอง
และไอ้โรเบิร์ตแม่งยิงกูเมื่อกี้นะผมไม่ตายเลยสัส
โอ้ใช่มันมีอะไรเก่าๆเออคนจะเอาไปเหรอ
โรเบิร์ต
ฮะฉันมีของตกแต่งครบแล้วมีนักแสดงมีอะไรต่างๆครบแล้ว
ทำได้ไอ้เพื่อนนะมึงอะ เมื่อกี้แม่งก็แพ้นะโรเบิร์ต
นั่นหมายความว่าฉันมีทุกอย่างที่ต้องการแล้วฉันจะทำโชว์ครั้งนี้ให้พวกแมวนั่นดูฉันก็จะได้เงิน ใช่ไหมแปลถูกไหมมันเหลือเชื่อมากที่จะสามารถทำได้เหรอเนี่ย
เออแตกสามก็สามทำไมอ่ะ
อ้าวเอ้ย เออในที่สุดฉันก็ได้ทำปริศนาฆาตกรรม ฉันจะทำอะไรสักอย่างที่
ก็ก็ถ้า
โมซี่เยี่ยมโมซี่ปกป้องบ้านไว้โมซี่โมซี่ปกป้องเพื่อน
ก็ถ้ามึงไม่ยิง แม่งก็ไม่แพ้ไงเข้าใจแล้วเมื่อกี้
ฉันเนี่ยฉันจะทำให้แม่ฉันเห็นเอง
เอาแล้วทำไมมึงมึงไม่มีไอ้มึงไม่มีแยกอะไรมึงไม่มึงไม่มีการคิดแยกแยกแยะเหรอไอ้
ฮะแม่มึงจะตื่นเต้นไปเยอะไปไหน ฮ่าฮ่าฮ่า เอาละต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมแล้วก็เริ่ม show time
มึงดูป่ะดูมันเล่นไอ้สัตว์แล้วแม่งเอาเอา
สองชั่วโมงให้หลังต่อมาแหละ
มายิง กูกูกูคล้องตรงเนี้ยคือ
โหแต่งตัวซะโอ้โห
ด่าโรเบิร์ต
แต่งตัวซะเท่เลย
แม่ง
แต่เสียดายไม่เป็นผู้หญิง ยินดีต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านสู่งานวันเกิดของมาดามซอสวัตใครวะอ๋อละครละคร เออฉันมีความสุขดีมากคนไหนอันไหนล่ะปริศนา ฮะ ปิดฆาตกรคุณหมายถึงอะไรเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยต้องเล่นไปตามเกมสิเฮ้ย โอ้ใช่เกมฉันรักมัน เออใช่หวัดดีเนี่ยนี่มาที่ดีมากเลยนะ โอ้ยตายนะโอ้ย ฉันก็เล่นตามอยู่นี่ไงเล่าโอ้ ผมขอนับถือในการในความกระตือรือร้นของคุณจริงๆอ้าวตามมาตามมาทางนี้เลย
มันอาจจะหนีก็ได้
โอ้ฉันมีความสุขมากเลยมาเกิดครั้งที่เอิมสิบสิบแปด ที่เป็นเนื้อเรื่องนะ โอ้ใช่คุณเป็นหนึ่งคุณเป็นหนึ่งคนเดียวที่รวยที่สุดในโลกนี้ โอ้โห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  นายพูดเธอพูดได้ดีได้เลยคุณพูดคุณพูดได้ดีเลย นั่นแหละชื่อ โอ้โหตามฉบับของคุณ หายได้ของคุณบอกว่าคุณจะมีความสุขกับชีวิตที่ยืนยาว ขอบคุณมากเลยนะแขกพวกนี้เป็นใครฉันไม่รู้จักเลยนะเนี่ย พวกเราควรจะจับตามองมาดามซอโซเลยนะฉันคิดว่าเธอน่าจะเป็นคนที่เอิมจะเอาเฮ้ยจะปะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นใครอะผิดไฟเนี่ย จิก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  เฮ้
อย่าไปตัวเดียวเก็บ
เอาล่ะจัดการไฟเรียบร้อยแล้ว ว้า โอ้ไม่นี่มันมันมันเกิดแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่แย่มากตายปลอม
โอ้โหช็อต
นี่ แสดง ให้ตายสิเราหาตัวฆาตกรไม่ได้ถ้าเราหาได้ก็เขาจะลงมือมันน่าจะง่ายกว่านี้
เพื่อน
เออเออ ฉันโดนแทงเลยอะ
เก่งสโมก
นี่มันเป็นวันสิ้นสุดแล้วเออ ไม่ต้องห่วงมาดามสุสวัสดิ์เราจะตามหาตัวการให้ โอ้ไม่ที่รักนี่มันเกิดอะไรขึ้น จะดอกไม้ที่แสนงดงามเออมันแต่งตัวเหี้ยเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ได้ยังไงกัน นี่คงจะเป็นคนคู่หมั้นของเธอสินะ
ใครวะแม่ง
เออ
ตามกูมา
ขอโทษเรื่องคนรักของคุณด้วยนะครับ เพื่อตามจะหาคนร้ายให้ได้เลยคอยดูสิ
ทำแบบมึงอะ
อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้รู้สึกว่าไอ้กระต่ายตัวนึงมันจะบอกว่าแบบยังไงนะมันจะบอกว่าอยากจะได้เงินเป็นคนเดียวประมาณนั้นนะ บอกว่าถ้าเกิดเขาจะได้เงินเขาก็ต้องเขาต้องแต่งงานก่อนไม่ใช่หรือไง เอาใช่นายได้เก่งจริงไงนะเนี่ย เฮ้ยอะรอแล้วรีบดับสวิตช์ไฟสิ
เหี้ยตัวพัง
เฮ้ยนี่นายเป็นคนร้ายเหรอเอา ดับสวิตช์ไฟไม่ใช่ดินายสงสัย สวิตช์ไฟกับล้อจะเกิดอะไรขึ้น รอแล้วกันนะ ฮะรู้สึกว่าจะมีคนสงสัยคุณนะคุณเปปเปอโรนี่เปปเปอโรนี่พิซซ่าเปล่า นั่นนะคือคนร้าย ตายสิ เอาหนีไปแล้ว อ้าวเป็นสุดยอดอะไรที่เยี่ยมมากเลยนะเนี่ย
ฟังไปเล่นกับ
จะ เฮ้ยแต่หมอปลาให้นะอาทิตย์ใช่ไหม เฮ้ย โอ้นั่นมันส่วนหนึ่งของแผนหรือเปล่าอะเออไม่ไม่ไม่ฉันคิดว่าไม่นะ โอ้ยได้สิเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ฉันขอเอิม หมาป่าน่าเป็นตัวอันตรายน่ะ เออไม่ไม่ฉันหมายถึงเหมือนกับจะไม่ให้ตังค์เหรอ ใช่เขาเป็นส่วนหนึ่งของแผนของเราโหนี่เปลี่ยนแผนจะได้ตังค์แล้ว เขาเป็นส่วนหนึ่งของแผนของเราแล้วเนี่ย เขาน่ะชอบมาเออสแกนดีนะ โอ้ยอดเยี่ยมไปเลยขอบขอบคุณมาก ฉันขอบฉันรู้สึกดีนะที่ได้โชว์ดีๆของนี่ของนายอ่ะ ฉันควรจะให้ เป็นงานที่สุดยอดมากเลยนะเนี่ย ขอบคุณ เออฉันควรจะกลับไปที่ห้อง ใช่ปกติเราจะคิดในราคาเก้าสิบแต่ว่าเราจะลดให้เป็นเจ็ดสิบห้านะเออ เพราะว่าฉันจะให้เธอสักร้อยเหรียญเลยแล้วกันเออนี่จริงเหรอเนี่ยเออขอ ขอขอค้างไปแค่นี้ก่อนดีกว่าแล้วเจอใหม่ part หน้านะครับโอเคสวัสดีครับ เออยิปปี้